สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ เข้าสู่ The Magic Code หมอแมนพลังเลข อยู่กับผมอาจารย์แมนพลังเลข หรือว่าหมอแมนนั่นเองนะครับ ในวันนี้กับคลิปเปิดดวง สิบสอง ราศีปี สองห้าหกห้า นะครับ สำหรับใครที่เข้ามาแล้วยังไม่เคยกดติดตามกันหมอแมนก็ขอเชิญชวนให้ท่านกดติดตามกันเอาไว้นะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งเอาไว้ด้วยท่านจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนั่นเองนะครับ ฝากเข้าไปติดตามในแฟนเพจ Facebook ชื่อ The Magic Code หมอแมนพลังเลขนะครับ เอาละครับถึงคิวของชาวราศีตุลแล้วก็ลัคนาราศีตุลนะครับ ในปี หกห้า นี้ดวงชะตาของคุณจะเป็นเช่นไร ราศีตุลนะครับคือผู้ที่เกิดระหว่าง สิบเจ็ด ตุลาคมไปจนถึง สิบห้า พฤศจิกายนนะครับ หรือผู้ที่ผูกลัคนาแล้วได้ลัคนากำเนิดที่ราศีตุลนั่นเองนะครับ สามารถชมได้ทั้งราศีแล้วก็ลัคนาราศี ดวงชะตาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ ราศีตุลต้องถือว่า เป็นบททดสอบนะครับ เป็นบททดสอบอย่างหนึ่งในชีวิตเหมือนกัน นะครับ แต่ก็เป็นบททดสอบที่ ไม่ได้หนักหนาสาหัส เท่ากับ เจ็ด ปีที่ผ่านมา <laughs> ต้องบอกอย่างนี้นะครับ หกถึงเจ็ด ปีที่ผ่านมาเนี่ย ราศีตุลต้องบอกว่าเจอบททดสอบนะ เจอ เจอบททดสอบหลากหลาย เอ่อ เรื่องราวนะครับ บางคนเนี่ยเปลี่ยนแปลงบ้านที่อยู่อาศัย บางคนเนี่ย เปลี่ยนแปลงดวงชะตาจากร้ายกลายเป็นดี แล้วก็มามีสวิงกลับไปร้ายแล้วกลับมาดีนะครับ บางคนนะครับเกิดการเปลี่ยนแปลงเรื่องคู่ครองคนรักนะครับ บางคนนะครับเรื่องธุรกิจการงานหุ้นส่วนคู่สัญญา เกิดการปรับเปลี่ยนเกิดความเสียหายนะครับ ราศีตุลต้องบอกว่าช่วง หกถึงเจ็ด ปีที่ผ่านมาเนี่ยเจอมาทุกรสชาตินะครับ เจอมาทุกรูปแบบจริงๆนะครับ อิทธิพลตรงนี้อิทธิพลตรงนี้นะครับเกิดจากดาวมฤตยู ที่สถิตเล็งดวงชะตาอยู่นะครับ สถิตเป็นเจ็ดแก่ลัคนาราศีเนี่ยเขาเรียกว่าอยู่ในเรือนที่เจ็ดหรือว่าเรือนปัตตานี เป็นเรือนคู่ครองนะครับ เป็นเรือนคู่ครอง เพราะนั้นราศีตุลช่วงที่ผ่านมาถ้าใครรู้สึกว่าโอ้โหเจอความรักย่ำแย่นะครับ เกิดเราเรียกว่าวิบัติเรื่องของเอ่อชีวิตคู่ขึ้นมาเนี่ยไม่ต้องตกใจ มันเป็นอิทธิพลดวงดาวด้วยนะครับ ถือซะว่าดวงดาวมาเนี่ยทำให้มันเกิดแรงโมเมนตัมนะเหวี่ยงคนที่ไม่ดีออกไป เอาอย่างนี้ดีกว่านะครับ หรือว่าเหวี่ยงคนที่เขาอาจจะไม่ใช่คู่เราเนี่ยออกไปนะครับ บางคน สูญเสียในแง่ของความสัมพันธ์นะครับบางคนสูญเสียกันแบบแบบจากกันไปนะครับก็ต้องบอกว่าแล้วแต่ดวงชะตานะคราวนี้เนี่ยดาวมฤตยูเนี่ยในปีนี้จะยกย้ายนะแต่รอไปก่อนประมาณครึ่งปีนะครับก่อนหน้านั้นเนี่ยนะครับให้ราศีตุลรับมือกับดาวพระราหูก่อนครับสามสิบมีนาคมสองห้าหกห้าดาวพระราหูโคจรยกย้ายเล็งดวงชะตาเข้ามาผสมโรงกับดาวมฤตยูนะครับเข้ามาผสมโรงกับดาวมฤตยูโดยที่ดาวพระราหูเนี่ยนะครับเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะ ซึ่งแปลว่าบุตรบริวารรักใหม่งานใหม่นะครับหรือว่างานเสริมนะจ็อบเล็กๆแล้วแปลว่าโชคลาภด้วยนะครับการที่ดาวพระราหูมาเจอกับมฤตยูเนี่ยต้องบอกว่าอย่างนี้ครับอันดับแรกต้องระวังเรื่องของ บุตรบริวาร มันเป็นเรื่องของปัญหาแล้วก็การที่เราจะต้องแก้ไขระวังลูกป่วยนะครับหรือว่าลูกเนี่ยมีการปรับเปลี่ยนเช่นลูกเนี่ยมีการยกโยกย้ายที่เรียนนะครับหรือว่าโยกย้ายที่ทำงานนะ ให้ระวังอุบัติเหตุทุกประเภทนะครับหรือว่า ภัยอะไรที่คาดไม่ถึงนะเพราะมฤตยูเนี่ยแปลว่าสิ่งที่คาดไม่ถึงพอเจอกับราหูเนี่ยราหูก็เป็นอะไรที่เหมือนเป็นเงาอะมาแบบ เป็นเป็นเงาตามตัวมาแบบไม่ให้รู้ตัวนะครับเพราะนั้นเรื่องราวต่างๆความเสียหายอะไรต่างๆก็บางทีเนี่ยคาดการไม่ได้นะครับที่เกิดกับบุตรบริวารของเราเพราะนั้นตรงนี้ฝากระมัดระวังนิดนึงระวังลูกป่วยระวังบาดเจ็บนะอ่าตรงนี้ด้วยความเป็นห่วงนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยนะครับ ในแปดเมษายนนะครับช่วงสามเดือนแรกเนี่ย โอเคอะดวงชะตามันยังพอพอที่จะก้อมแก้มประคับประคองได้นะครับพอสามสิบมีนาคมปุ๊บเนี่ยพระราหูย้ายเข้ามาปุ๊บนะครับอ่าก็ยังพอโอเคอยู่นะพอก้อมแก้มไปได้แต่หลังจากนั้น แปดเมษายนนะดาวพฤหัสบดีเนี่ยที่เป็นห้าแก่เรือนชะตาเนี่ยยกย้ายเข้าสู่ตำแหน่งอรินะครับยกย้ายเข้าสู่ตำแหน่งอรินะครับคราวนี้แหละ เรื่องอุปสรรคหรือปัญหาอะไรต่างๆหรือสิ่งที่ต้องต่อสู้ในชีวิตเนี่ยมันจะเด่นชัดมากขึ้นนะครับที่มาทายกันเนี่ยนะครับไม่ได้ว่าทายว่าให้หมดกำลังใจนะหรือว่าให้ซึมเศร้าอะไรกันไปแต่มาทายบอกให้รู้เหตุการณ์ล่วงหน้านะครับจะได้รู้รับปรับแก้นะครับ ข้อดีข้อเสียมีนะครับการที่ดาวพฤหัสเป็นอริเนี่ยดาวพฤหัสเป็นอริเนี่ยดาวพฤหัสมาจากตำแหน่งสหัชชะแปลว่าเพื่อนฝูงพี่น้องนะครับเพราะฉะนั้นราศีตุลต้องระมัดระวังการขัดแย้งกระทบกระทั่งนะครับกับญาติพี่น้องนะเพื่อนฝูงเอ่ยญาติพี่น้องเอ่ยนะครับจะมาทำให้เราเดือดร้อนปวดหัวทำให้เราเครียดทำให้เรามีลักษณะของ อะไรที่มันต้องเป็นอุปสรรคในชีวิตนะครับดาวสหัชชะเป็นอรินะรับรองว่าอริอยู่ไม่ไกลอริก็คือเพื่อนฝูงหรือพี่น้องด้วยกันนี่เองนะครับแล้วก็ ดาวพฤหัสจะอยู่ยาวเลยนะครับตรงนี้หนึ่งปีนะ ดาวมฤตยูนะครับจะย้ายออกเออเอาดาวราหูก่อนราหูเนี่ยเข้ามาเนี่ย สามสิบมีนาคมหกห้านะครับเพราะนั้นเนี่ย ราศีตุลจะบอกงี้ต้องมีในเรื่องของการริเริ่มนะครับสิ่งใหม่งานใหม่นะครับจ็อบอะไรใหม่ๆนะครับหรือแม้กระทั่งรักใหม่ แต่คนที่เป็นรักใหม่ต้องระวังหน่อยว่าราศีตุลจะไปชอบพอนะสำหรับคนโสดไปเจอรักใหม่เนี่ย ราศีตุลจะไปชอบพอบุคคลใดบุคคลหนึ่งด้วย ความเสน่หาหลงไหลได้ปลื้มชั่วครั้งชั่วคราวเป็นเขาเรียกว่าอารมณ์มันพาไปไม่ได้อยู่ในเหตุผลเลยนะครับสำหรับคนโสดต้องระวังเพราะว่าเอ่อมันเป็นเรื่องของอารมณ์ล้วนๆนะครับจริงๆคนมีคู่ก็ต้องระวังเพราะว่าเมื่อใดที่ดาวพฤหัสบดีเนี่ยไปอยู่ในตำแหน่งที่เสียเช่นอริมรณะวินาศดวงชะตาของผู้นั้นจะพึงขาดสติและขาดศีลธรรมนะครับในกรณีนี้ดาวพฤหัสบดีอยู่ในตำแหน่งอรินะบางทีเนี่ยชั่วดีรู้หมดอดไม่ได้นะสำหรับคนที่มีคู่เนี่ยต้องระวัง คนโสดเองก็ต้องระวังอย่าปล่อยเผลอตัวเผลอใจไปแบบง่ายดายนะครับเพราะว่าความรักที่คุณได้มานั้นอาจจะไม่ยั่งยืนนะนึกออกไหมความรักที่คุณได้มาอาจจะไม่ยั่งยืนว่าปีนี้ดาวมฤตยูอ่ะมันเล็งดวงชะตาอยู่อย่างน้อยๆก็หกเดือนนะครับ ยังไม่ได้ยั่งยืนในเรื่องคู่ครองคนรักนะครับนะคราวนี้เนี่ยให้ระวังนะเอ่อเรื่องการหลงไหลได้ปลื้มโหคนนี้แบบสวยจังหล่อจังแบบอดใจไม่ไหวอาจจะเกิดอะไรที่มันที่มันเกินเลยไปตรงนี้ ระวังจะเสียหายนะครับนะสำหรับในเรื่องของการงานนะครับ คนราศีตุลปีนี้ลงทุนได้นะครับอยากจะทำอะไรใหม่ๆกิจการการงานต่างๆนะครับอยากคิดจะทำนู่นนี่นั่นทำได้แต่ควรเป็นกิจการที่เอ่อต้องทำแต่อย่าไปลงทุนเยอะนะครับอย่าไปลงทุนเยอะอย่าไปแบบเฮ้ย ไม่ได้ ไม่ได้หาเหตุผลหรือว่าข้อมูลเพียงพอแต่ลงทุนด้วยใจกล้าอย่างนี้มีโอกาสผิดพลาด นะครับมีโอกาสผิดพลาดแล้วปีนี้มันรู้สึกว่ามันจะกล้าเหลือเกินมันจะฮึกเหิมนะมันจะแบบเนี่ยช่วงโควิดหยุดมานานอะไรแบบนี้อ่ามันติดขัดมานานคราวนี้ถึงเวลาเราจะลงทุนให้แบบอ่าได้ผลตอบแทนได้ดั่งใจเลยหมอแมนต้องบอกว่ามันยังไม่ได้ดั่งใจนะมันยังไม่ได้ดั่งใจนะครับมันมีเกณฑ์ลงทุนเข้ามาจริงมันมีเกณฑ์ริเริ่มงานใหม่เข้ามาจริงนะครับแต่มันยังไม่ได้ดั่งใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับต้องระมัดระวังตรวจสอบอารมณ์ของตัวเองให้ดีนะครับนะอย่าให้อารมณ์อยู่เหนือเหตุผลได้เพราะว่าดาวพฤหัสเป็นอริเนี่ยบางทีเนี่ยเรื่องสติหรือเหตุผลเนี่ยเราไม่คำนึงนะครับนะตรงนี้ต้องฝากระวังแต่ถ้าเราลงทุนแบบค่อยเป็นค่อยไปนะพยายามมีเหตุผลเนี่ยอย่าใช้อารมณ์มากก็รับรองว่าน่าจะไปได้นะครับพอจะไปได้แล้วปีหกหกเนี่ยพอดาวพฤหัสบดีเล็งลัคนาคราวนี้เนี่ยดวงชะตาพุ่งกระฉูดนะครับ เพราะนั้นอดใจรอนิดหนึ่งนะสำหรับราศีตุลนะครับ หลังจากนั้นช่วงครึ่งปีครับเจ็ดกรกฎาคมหกห้าเนี่ยดาวมฤตยูยกย้ายจากราศีเมษนะครับออกไปที่ราศีพฤษภคราวนี้ดาวมฤตยูยกย้ายจากดวงชะตาโอ้โหปลอดโปร่งโล่งสบายนะครับปลอดโปร่งโล่งสบายเกณฑ์การปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงเสียหายเรื่องของความรักความใคร่นะครับยังมีอยู่ไหมยังมีอยู่แต่น้อยลงนะยังมีอยู่แต่น้อยลงเพราะว่าเกณฑ์ที่ดาวมฤตยูย้ายออกก็จริงแต่พระราหูยังอยู่ในเรือนคู่นะครับอสุรินทราเนี่ยนะครับถ้าเล็งดวงชะตาใครก็ถือว่าเป็นพินทุบาทนะดาวพระราหูเนี่ยยังเล็งดวงชะตาอยู่นะครับเสาเพ่งเล็งลักแล้วอสุรานะเสาหรือราหูถ้าเล็งลัคนาราศีใครจะถือว่าเป็นพินทุบาทนะครับก็คือดวงแตกดวงร้าวมีโอกาสจะเสียหายได้นะครับเพราะนั้นช่วงนี้เรื่องคู่เรื่องอะไรอาจจะมีเข้ามาเหมือนคนเนื้อหอมแต่ก็ดูให้ดีระมัดระวังหน่อยอย่าบึ้งตกลงปรงใจกับใครง่ายๆเดี๋ยวมันจะกลายเป็นเสียท่าไปนะครับสำหรับราศีตุลนะอ่าพอดาวมฤตยูเนี่ยย้ายออกคุณได้โล่งเลยประมาณห้าเดือนนะครับกรกฎาสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาปลอดโปร่งโล่งสบายห้าเดือนก็ดูเหมือนชีวิตจะเริ่มโรยด้วยกลีบกุหลาบแต่อย่าเพิ่งใจร้อน <laughs> ดึงธันวาคมเนี่ยดาวมฤตยูขยับถอยมาเล็งลัคนาราศีอีกช่วงนั้นจะเป็นช่วงโค้งสุดท้ายจริงๆที่จะมีการปรับเปลี่ยนนะเปลี่ยนแปลงเรื่องของดวงชะตาคู่ครองคนรักหุ้นส่วนคู่สัญญาฟังให้ดีนะปลายปีนะครับหนึ่งธันวาคมจะเป็นช่วงปรับเปลี่ยนโค้งสุดท้ายนะครับหุ้นส่วนคู่สัญญาคู่ครองคนรักนะครับจะมีการปรับเปลี่ยนในช่วงโค้งสุดท้ายและการปรับเปลี่ยนนี้จะกินเวลาไปประมาณสามเดือนก็คือหนึ่งธันวาคมหกห้ายาวไปจนถึงแปดมีนาคมปีหกหกนะครับพอหลังจากนั้นแปดมีนาคมปีหกหกเวลา สามทุ่มสี่สิบสี่นาที ดาวมฤตยูยกย้ายจากราศีเมษเข้าสู่ราศีพฤษภคราวนี้ไปยาวๆเจ็ดปีนะครับไปยาวๆเจ็ดปีราศีตุลปลอดโปร่งโล่งสบายเลยครับคราวนี้นะสามารถที่จะคิด พัฒนาชีวิตนะครับวิวัฒนาการในดวงชะตาของตัวเองได้มากขึ้นแต่ก็เป็นช่วงที่ต้องใช้สติอยู่นะครับราวๆสามเดือนครึ่งนะพอปีหกหกเนี่ยสิบเก้าเมษายนปีหกหกนะครับดาวพฤหัสบดีจะยกย้ายมาเล็งดวงชะตานั่นแหละครับถึงจะเป็นจุดที่ดวงชะตารุ่งโรจน์ พุ่งแรงนะมีความเจริญรุ่งเรืองนะถึงขีดสุดของราศีตุลครับนั่นจะเกิดขึ้นในปีสองห้าหกหก นะเพราะฉะนั้นเราดูกันเนี่ยดูดวงเนี่ย ไม่ได้ดูแค่ว่าให้ผ่านไปเดือนนี้สองเดือนนะครับหรือว่าดูแค่ปีนี้ไม่ใช่การดูดวงชะตาคือดูการโคจรของดวงดาวนะครับไว้เป็นแผนที่ชีวิตเป็นจังหวะจะโคนในการลงทุนในการทำงานหรือในการที่จะสานสัมพันธ์กับใครนะครับหากเราไม่รู้ดวงบางทีมันเหมือนคนคลำทางในที่มืดแต่หากเรารู้ดวงนะครับเปรียบเสมือนมีแผนที่และไฟฉายส่องนำทางเพราะฉะนั้นอยู่ที่เรานะครับว่าเรารู้แผนที่แล้วเราจะเดินทางไปให้มันไม่สะดุดไม่หกล้มนะครับได้อย่างไร นี่คือประโยชน์ของการรู้ดวงดาวนั่นเองนะเพราะนั้นลัคนาราศีตุลหรือว่าราศีตุลเนี่ยนะมีเกณฑ์การปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงแล้วก็มีความไม่นิ่งในดวงชะตาอยู่ พอสมควรในปีหกห้านี้นะครับแต่ก็ขอให้มีสตินะอาจจะมีสิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิตให้เราได้ลิ้มลองให้เราได้ทำนะครับก็ลิ้มลองได้ทำได้แต่อย่าทุ่มสุดตัวนะครับการทุ่มสุดตัวอาจจะทำให้เราเสียหายหรือว่าผิดหวังได้นะครับควรจะรอการโคจรของดวงดาวก่อนให้ถึงปีหกหกนั้นคุณค่อยลงมือทำได้อย่างเต็มที่ทั้งเรื่องงานธุรกิจแล้วก็เรื่องความสัมพันธ์ก็เดินหน้าได้เต็มที่นะครับนะ เอาละครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับหวังว่าเป็นประโยชน์นะครับหากท่านชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับพร้อมกับกดสั่นกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆแล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ